Anime Rangers X ครับทุกคน เกมจะอัปเดตแล้วนะ แต่ว่าผมเพิ่งจะมาเล่น โอเคไป เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนวแนวไหนนะทุกคน เข้ามาแล้วครับผม ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้มาอยู่เกม Roblox ใน map ของ Anime Rangers X นะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่น map นี้นะทุกคน เป็นครั้งแรกนะมั้ง อันนี้เนี่ยผมไปยืน AFK มานะ ผมยังไม่ได้เล่นจริงๆจังเลยทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะเห็นคนอื่นเนี่ยเล่นกันเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งจะว่างเข้ามาเล่นนะทุกคน ก็ไปยืน AFK มาฟาร์มมานิดหน่อย ได้มา 7,600 อันนี้เนี่ยไป redeem code อะไรมาด้วยนะ แล้วก็อันนี้ไป AFK ฟาร์มเงินมา เห็นว่าเงินในเกมนี้เนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะทุกคน โอเค มาอยู่หน้านี้แล้ว เอาตรงนะ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นแนว Tower Defense แบบทั่วๆไปไว้ทุกคน แต่ไม่ใช่นะ แบบว่ามันจะแตกต่างจาก Tower Defense ทั่วไปแบบนิดนึง ไม่นิดนึงหรอกก็เยอะอยู่ทุกคน ก็มันจะมีunit นี้เนี่ยผมไม่มีเลยเลยนะทุกคน แบบศูนย์เลยนะ ผมรู้สึกว่า เอ้ยเดี๋ยวบอสอีเวนต์อ้าว Limited Unit ศูนย์ <laughs> คือแบบออกมาหมดแล้วเหรอทุกคน อันนี้คือยูตะใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเรามาไม่ทันนะ เดี๋ยวเราจะไป summon ตัวก่อนเลยอย่างแรกนะทุกคน คือเกมนี้เนี่ยยังไงก็ต้องมีตัวเล่นนะ jorobuxshop บริการฟาร์มเกมและเติมเกม Roblox ใน map ต่างๆ มีบริการให้เลือกหลากหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Anime Adventure Bee Swarm Simulator และ map อื่นๆอีกเพียบ สำหรับใครที่อยากใช้บริการนะครับ อย่าลืมใช้โค้ดjojacola201 จะได้รับส่วนลด 5%สูงสุด 100 บาท ใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับใครที่อยาก AFK ฟาร์มเกม 24 ชั่วโมงนะครับ ผมขอแนะนำแอป UG Phone บริการให้เช่าจอมือถือ ซึ่งมีความสามารถในการ AFK เกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และมีข้อดีคือช่วยให้เราประหยัดค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต แถมยังไม่ทำให้มือถือเราร้อนและเสื่อมสภาพ และอีกทั้งยังมีความสามารถที่โดดเด่นเลยก็คือ เราสามารถพับหน้าจอระหว่าง AFK และไปทำอย่างอื่นได้โดยที่เกมไม่หลุด ซึ่งทั้งหมดนี้จะมีค่าบริการเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และสำหรับใครที่อยากใช้บริการสามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปนี้สำหรับคลิปสอนสมัครและสอนใช้งานเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ โอ้โห มี2 rate ทุกคน Standard Banner นะ แล้วก็มี rate up ด้วยนะ ก็ราคาแพงกว่าเดิมเท่านึง มีแบบสกุนะด้วยทุกคน ผมควรจะเลือกอันไหนดีวะเนี่ย เซเบอร์ก็น่าสุ่มนะ เอาอันนี้ละกันทุกคน เพราะว่าเราต้องสุ่มเอาตัวเยอะไปก่อนนะ เผื่อจะได้แบบตัวอื่นมาเล่นด้วย ก็เดี๋ยวผมจะขายตัวระดับ ยังไม่ขายแล้วกันเนาะ สุ่มทีละ500นี่แหละ ไปก่อนเลย เอ้ยทำไมเสียง <laughs> สุ่มมันแบบคุ้นๆวะทุกคน หรือผมคิดเองวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมขอเปิดเสียงนิดนึง โอ้โห เสียงแบบ โคตรเหมือนเลยทุกคนนะเหมือนเกมที่ใกล้ตกกระป๋อง ตอนนี้เกมหนึ่งอะไม่รู้เกมอะไรนะ ก็จากที่สุ่มมาทุกคนได้ตัว Legendary มา1ตัว เดี๋ยวสุ่มต่อให้หมดก่อนแล้วกันนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมเหลืออยู่ 6,000 เพชรละ เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ตัว mythic ใช่ไหมทุกคน คลิกเร็วนะ มองไม่ทัน เอ้ย ได้แล้ว ถึงเปอร์เซ็นต์จะออกน้อยนะทุกคน แต่ผมก็ได้มาวะเฮ้ยเฮ้ยไม่เกลือ ไม่เกลือ ได้มาแล้ว เดี๋ยวลองเอาตู้ rate up ดูดิ 1,000นะทุกคน โห แพงมาก ได้ไหมเนี่ยสุกุนะ คือผมดูไม่ออกนะทุกคนว่าตู้ไหนเกลือตู้ไหนไม่เกลือเนี่ย โอเคครับผม หมดละ แล้วก็มาดูที่ตัวก่อนว่าเราได้อะไรบ้างนะ เราได้ เดี๋ยวนะอันนี้คลิปก่อน ใส่ไปก่อนเลยตัวนี้ ค่าวางที่ 200นะทุกคน มันไม่ใช่แบบว่าวางตัวแบบ tower กันบ้านนะทุกคน ไอตัวนี้เนี่ย มันเป็นการ summon ออกจากบ้านแล้วนะ แล้วก็วิ่งไปตามทางทุกคน เกมนี้เนี่ยก็จะแบบแปลกๆหน่อย <laughs> นะ ไม่เคยเล่นแนวนี้เลยทุกคนผมอะแล้วก็เดี๋ยวใส่ โอ้ใส่ไปก่อนเลย ตัวเงินมันมีไหมเนี่ย ตัวเงิน อันนี้มันทำอะไรได้วะ ไม่ใช่ตัวเงินอะเกมนี้ไม่มีตัวเงินใช่ไหมทุกคน ผมไม่รู้จริงๆนะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแบบว่าลองเล่น story ดูนะ แล้วก็มีอะไรอะ stat เหรอ อ๋อนี่ไง อัปเกรดทุกคน เดี๋ยวผมจะอัปเกรดก่อนเลยละกันเนาะ นี่คือ max เย็นนะทุกคน อยู่ที่ 750 ตอนนี้ เอ้ย อยู่ที่ 500 อันนี้คืออะไรอะ regen อ๋อ เข้าใจละ เดี๋ยวผมจะอัพเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อัพแพงไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้แพงเหมือนกันนะ โอเค 60 70 คือผมต้องอัพให้มันสมดุลกันไหมเนี่ยทุกคน <laughs> คือยังไงวะ ไม่เข้าใจเท่าไหร่แฮะ อัพบ้านด้วย ขออนุญาตมั่วก่อนนะทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไงนะเกมแนวนี้ โอเค ไป เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนละกันนะทุกคน คือผมคิดว่านะมัน ผมว่าผมต้องไปเล่น story ก่อนว่าแบบไปหัดเล่นก่อนอะให้มันรู้เรื่องมากกว่านี้เนาะ ก็เดี๋ยวดู game pass ที่ว่ามีอะไรบ้าง มี game pass อะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือ game pass อะไรวะ <laughs> มันทำไมได้แต่ตัว Legendary วะทุกคน Dio แล้วก็มี game pass อุ้ย game pass ราคาถูกมากทุกคน Fast Open 50 นะ แล้วก็ VIP 200 คือ 199 นั่นแหละ Instant Trade 79 Robux Shiny Hunter 500 ทำไม game pass เกมนี้มันถูกจังวะทุกคน อ่ะฮะ ผมเล่นแค่ด่านแรกมานะ <laughs> ทุกคน คือแบบปล่อยฟาร์มด่านแรกมาเลย กดรัวๆ ไหนลองเคลียร์ดูดีว่าจะเป็นไงนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะเล่นเคลียร์ story ไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ก็ไม่รู้จะไหวถึงแค่ไหนนะ มีตัว mythic แค่ตัวเดียว เกมนี้ไม่น่าจะมีตัวเงิน คือผมติดในหัวเนี่ยผมติดแค่แบบว่าเกมมันต้องมีตัวเงินนะ มีตัว damage มีตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกม Tower Defense นะทุกคน ไป โหวตสตาร์ทเลย โอ้โห คือแบบวางให้อัตโนมัติด้วยนะเนี่ย ผมเปิดไว้นะทุกคน มันก็จะปล่อยไป อันนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ easy อยู่แล้วทุกคน เพราะว่ามันเป็นด่านแรกเนาะ แค่แบบว่าตัวธรรมดาเนี่ยผมก็สามารถผ่านได้ละ แต่นี้เนี่ยมันก็แบบมีตัวระดับ โอ้โห มีนี้ด้วยอะทุกคน mythic อะยังไงก็ผ่าน คือแบบว่ามีอัปเกรดข้างในด้วยนะทุกคน ส่วนผมจะไม่อัปเกรดแล้วกันเนาะ เพราะว่าดูดิ ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะ
A few moments later.
เอาละทุกคนก็หลังจากที่เราไปลงด่านมานะ ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าถึง story ไหนนะทุกคน น่าจะเป็น story 3นะ เดี๋ยวดูก่อนว่าถึง story ไหนนะ จริงๆเนี่ยมันก็ลงต่อไหวทุกคน แต่ว่าผมจะลงมา <laughs> สุ่มตัวก่อนนะ ไม่รู้ตัวอะไรเข้าตู้นะทุกคน ลองดูดิถึงด่านไหนละอุ้ยด่าน โอเคด่าน3แล้วทุกคน เอ้ยด่าน4แล้วว่ะด่าน4แล้วถึง act 4แล้ว นี่เลยเดี๋ยววันนี้น่าจะลงหมดนะ ผมคิดว่าน่าจะลงหมด แต่ว่ายังไม่ได้เป็นลงโหมด hard โหมดอะไรเลยทุกคน nightmare ยังไม่ได้ลงเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถสุ่มตัวอะไรได้นะ ไปที่ตู้ summon ก่อนทุกคน เรามีอยู่ 2,270 เอ้ย ได้ gem เพิ่มอีก 3,000 ทุกคนจาก quest นะ ปึ๊บดูสีตัวอะไร เฮ้ยโกโจ เอาวะโกโจเข้าตู้แล้วนี่มันไข่วะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมว่าผมสุ่มโกโจดีกว่า โกโจอยู่เกมไหนเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเก่งหมดเลยนะทุกคน <laughs> แต่ไม่รู้อยู่เกมนี้จะเก่งหรือเปล่านะ แต่คิดว่าเก่งไป เป๋าเต็มอีกแล้วทุกคน โอ้โห เต็มไวมาก เดี๋ยวขอขายแบบตัวกากๆทิ้งเลยแล้วกันเนาะ ไอตัวพวกนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรกับเกมหรือเปล่านะ <laughs> หมายถึงว่ามีผลกับทีมเราหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าตัวระดับ rare เนี่ย ไม่น่ามีผลอะไรกับทีมเรามากนะ งั้นผมขอขายให้หมดเลย 31 ตัว แล้วก็ epic เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน ตอนนี้มีตัวอยู่แค่นี้นะทุกคน ยังไม่ได้ตัวเพิ่มเลยนะ ตัว mythic เนี่ย ขออีกตัวแล้วกันในคลิปนี้จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห หมดแล้วทุกคน ผมไม่มี gem จะสุ่มโกโจนะ ก็ได้ตัวไหมไม่ได้นะทุกคน <laughs> มีเท่านี้เลย โอเค ไม่มีเลยนะทุกคน เดี๋ยวลองขอแบบว่าไปดูนี้ก่อนดิ Shop ไปดู shop ก่อน ขอดู shop ก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะ merchant มีอะไรบ้างเนี่ย มี reroll นะทุกคน ซื้อด้วย gem นะ โอ้โห 1,000 gem โคตรแพงเลยนะ แต่ก็นั่นแหละ reroll ทุกคน มีราคา แล้วก็เฮ้ยผมคิดว่าระบบมันเหมือนกับanime Vanguard เหมือนกันนะ แต่เสียงสุ่มเสียงอะไรเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยมันเหมือน AA อยู่นะทุกคน stat key อ่ะฮะ มีนิ้วคำสาปด้วยทุกคน โอเค มีประมาณนี้ เดี๋ยวขอไปดูแบบว่าที่อื่นก่อนนะ มีเลเวลด้วยว่ะทุกคน โอ้โห แบบระบบนี่คือเหมือน anime Vanguard มากทุกคน ตรงๆ เหมือนมาก เคมเลยแล้วกัน ได้มาอีก 1,000 gem นะ เดี๋ยวเราไปสุ่มโกโจต่อ แล้วก็มี restat ด้วยนะ เดี๋ยว ขอแวะสุ่มก่อนทุกคน นะอย่างน้อยคลิปนี้เนี่ย ได้ mythic สัก2ตัวก็โอเคแล้วทุกคน เฮ้ย mythic 2ตัว โอ้โห <laughs> เอาว่ะทุกคน ผมคิดว่ามันจะไม่ได้นะ แต่มันได้เฉยเลย ใส่ไปตามนี้แล้วกันทุกคน นะ ทีมยังมั่วๆอยู่ ยังจัดทีมไม่เป็น ปึ๊บ เป็นอะไร โอ้โห ขอแบบว่าไม่เอาสีฟ้า สีทอง เออ สีทองว่ะทุกคน บวกระยะ 25% นะ แล้วสุ่มให้เซเบอร์ดิ reroll ไป ขอสีทองหน่อย โอเค บวก damage 15% นะ เอานี้ก็ได้วะ <laughs> ที่เหลือเนี่ยเราก็แค่ไปปั้นทีมมาให้มันโหดขึ้นกว่าเดิมนะ ก็นั่นแหละทุกคน เอาไว้ติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้ตามผมเนี่ย ฝากกดติดตามแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้าทุกคน เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปแล้วนะ หยุดยาวไปหน่อย โอเค บ๊ายบายครับผม
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I